สวัสดีครับ วันนี้ครับแม่ก็จะเจียว
น้ำมันหมู
น้ำมันหมูครับ <coughs> แล้วเราก็จะได้กากหมูมาทานเล่น กินกับข้าวก็ได้นะครับ นี่ครับก็ เจียวใส่หม้อนี่เลยครับ อันนี้แม่ใช้เป็นมันหมูแบบแข็งนะครับ ไม่ใช่มันเปลวนะครับ ก็นี่ครับ ทำใส่หม้อเลยครับ เราจะได้น้ำมันหมูมา ทำอาหารต่อได้ด้วยนะครับ แล้วก็ ตัวกากหมูก็เอาไปทำ อาหารอย่างอื่นต่อน้ำพริกจนแม่จะเดี๋ยวแม่ไปทำน้ำพริกใช่ไหม
พริกก็ได้ ผัดพริกก็ได้
ผัดพริกน้ำพริก หรือทานเล่นกับข้าวก็ได้นะครับ
ใช่
ครับใช้ไฟกลางนะครับ อ่อนๆนะครับ เจียวเข้าไปเรื่อยๆครับ มันหมูนี่แบบแข็งนี่เราบอกให้ทาง ที่ร้านเขาหั่นสไลด์บางๆมาให้เลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวรอไปเรื่อยๆครับ ก็โรยเกลือไปสักนิดนึงนะครับ ให้เขาไม่ติดกระทะแล้วก็ไม่เหม็นหืนด้วยนะครับ ใช้เวลาสักพักใหญ่เลยครับ เนี่ยนะครับน้ำมันเริ่มออกมาแล้วครับ อันนี้ครับ ผ่านไปสักประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงได้แล้วนะครับ เราก็ได้น้ำมันหมูแล้วครับ แล้วก็เจ้า หมูที่กากหมูนะฮะตอนนี้ก็กลายเป็น ฟีบอย่างนี้แหละครับ เราก็รอให้เหลืองๆหน่อยนะครับ จะได้กรอบๆครับ น้ำมันหมู ทำเองนี้ก็เป็นแบบตามธรรมชาตินะครับ ก็เอาไปปรุงอาหารได้กลิ่นหอมอร่อยด้วยครับ เดี๋ยวมาดูตอนเหลืองๆอีกทีนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ โหหอมน่ากินมากครับ เดี๋ยวเราก็ตักขึ้นครับ ผึ่งน้ำมันออก นี่นะครับ ก็เป็น น้ำมันที่ได้จาก การเจียว กากหมูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกากหมูที่เราตักขึ้นผึ่ง ให้สะเด็ดน้ำมันนะครับ นี่นะครับก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราผึ่ง รอให้เขาเย็นนะครับ ก็จะกรอบนะครับ แล้วเดี๋ยวรอดูครับ ติดตามเมนูอื่นๆที่ทำจากกากหมูกันครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ อย่าลืมติดตามเพจหม่ำจังแล้วก็ Reality Thailand Channel กันด้วยครับ สวัสดีครับ